ขอโทษค่ะเมื่อกี้ stop คลิปค่ะพอดีนั่งทวนก่อนว่า พยายามจะตีความหมายของไพ่ค่ะ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งชั่วคราว ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนนะคะว่า คือเป็นให้ระวังผิดศีล สิ่งที่ทำอยู่ สิ่งที่คิดทำอยู่นะ ให้หยุด คือสิ่งที่คิดจะทดลอง หรือจะก้าวล้ำล่วงล้ำเข้าไป ให้หยุด เพราะมันจะเป็นการผิดศีลข้อ3แล้วสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นและอยู่ถาวรคงทน เพราะสิ่งนี้ก็คือศีลข้อ3ใช่ไหมก็คือ ก็จะอยู่ทั้งชีวิตเราแก้ไม่หายเนี่ย ให้หยุดอย่าทำ เพราะเป็นการผิดศีล นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่คิดอยู่นะตอนนี้ มันเป็นการผิดศีลก็คือให้หยุดครับ เพราะสิ่งนี้จะอยู่กับเราตลอดไป สิ่งนี้คือตัวแทนของความ มั่นคง ยั่งยืน คงทน หนักแน่น ก็ตีความหมายได้ว่า ศีลข้อ3ถ้าเราทำผิดศีลใช่ไหม เวรกรรมก็จะอยู่กับเราติดตัวเราตลอดไป ไม่หลุดพ้น ครับผม เป็นแค่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่มีดวงของใครขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง หรือเนื้อเรื่องนี้ไปตก เผอิญไปตก ชนกับใครเข้า I am sorry อันนี้ไพ่ของเขาเขาเปิดพลังงานไพ่ของเขานะ ไม่เกี่ยวกันนะ ครับผมขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ใดๆก็แล้วแต่ ใครก็แล้วแต่เด้อ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะสิ่งนี้นะ ให้หยุด รู้ค่ะ คุณสวยคุณพราวคุณดูมีเสน่ห์คุณเด็ก อนาคตคุณ อีกไกล ฉะนั้น ศีลข้อ3ตอนนี้คุณอาจจะยังเด็กคุณยังไม่เข้าใจใช่ไหมแต่วันหนึ่ง ถ้ามันสายไปซะแล้วมันจะแก้ไม่ได้ นะคะ เนี่ยครับ มันจะไม่หายไปไหนมันจะติดตัวเราไปจนกว่า ตัวเราสิ้นชีววายไปจากโลกใบนี้ งั้นอย่า ทำ จากผู้หวังดีนะ ไม่หลงไปกับอะไรที่มัน ชั่วคราว เพราะสิ่งนั้น ถ้ามันไม่ชอบธรรมใช่ไหม ศีลข้อ3ใช่ไหม ก็คือ ของที่เป็นของคนอื่น ที่ไม่ใช่ของเราที่เราไปแย่งหรือไปแอบกระทำมา ใช่ไหม แค่ชั่วคราว แค่ชั่วคราว1 วัน1 เดือน3 อาทิตย์อะไรก็แล้วแต่ มันไม่คุ้มหรอกกับสิ่งนี้ที่จะอยู่กับตัวเราไปทั้งชีวิตจนตัวตาย เพราะถ้าวันหนึ่งใช่ไหมถ้าเราแต่งงานใช่ไหมเนี่ยไพ่ตรงนี้ก็บอกว่าเนี่ยชีวิตถ้าเราไปเจอคู่แท้มีใครมาขอเราแต่งงานใช่ไหม เราก็จะเจอสิ่งนี้อยู่ทั้งชีวิตเรา เราก็จะเจอสิ่งนี้ ผูกพันในชีวิตของเรา ฉะนั้น เดินออกมาซะ ความซวยของคุณ นำไปทำอย่างอื่นที่ไม่ผิดศีลได้ค่ะ นะคะผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ บ่มีดวงของใครเด้อ ขอบคุณนะคะผม